มันจะปวดเมื่อยตามตัวกันบางทีเขาเรียกว่านะเป็นแบบออฟฟิศซินโดรม
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ควรจะต้องมีตัวนวดดีๆอ๋อเป็นอย่างนี้
เป็นน้ำเลยค่ะมันจะไม่มันไม่เหนียวนะคะเวลาใช้นะคะก็เทหยดลงไปสมมติว่ามีอาการปวดนะคะบริเวณข้อมือเนี่ยค่ะนะคะ
อย่างนี้เหรอ อุ๊ย จะไปไหมเนี่ย
นะคะ 4-5 หยดพอค่ะแล้วก็วนๆทาจะซึมแห้งไปเลยค่ะแทบไม่ต้องนวดเลยค่ะพอทาปุ๊บเนี่ยมันจะซึมปั๊บ
อ๋อไม่ต้องนวดเลย
ไม่ต้องนวดเลยค่ะ
ทาไว้อย่างนี้เลยเดี๋ยวมันเข้าไปคลายเอง
เนี่ยค่ะซึมเลยค่ะใช่ค่ะจะมีส่วนผสมของสมุนไพรเลือดมังกร มีบัวหิมะมีกำยานอียิปต์วานิลามาดากัสการ์นะคะมีโสมดำมีไพลนะคะแล้วก็มีทองพันช่างซึ่งจริงๆทั้งหมดเนี่ย67 ชนิดเลย
ไอ้ที่มันปวดมากๆคือเอวฮะเอวเขาเรียกบ้านผมเรียกตะเบ็ดเน็กพอมันปวดแบบปวดมากๆแล้วมันก็ร้าวลงมาขาเลยอ่ะคือไม่รู้จะทำยังไงเขาแนะนำมานะเขาบอกว่าพอเราทาปุ๊บมันจะรู้สึกเย็นใช้เวลาสัก 2-3 วันน่ะมันก็ค่อยเบาขึ้นเบาขึ้นเบาขึ้น นี่ผมสังเกตดูว่ามันหายไปเลยอ่ะ
ดีนะ คือแบบพอพี่ทาปุ๊บเนี่ยทาทั้งที่ว่าไม่กี่ครั้งเองนะมันก็หายมันเจ็บมันปวดอะไรเงี้ยมันก็บรรเทาลง
ดีกว่ายานวดทั่วไปที่เคยใช้เพราะว่า มันเหมือนมาซึมซับเข้าไปในกล้ามเนื้อไวทาแล้วรู้สึกเย็นมันรู้สึกผ่อนคลายครับ
สุดท้ายมันหายแบบไม่รู้ตัว ใครไม่เชื่อก็ลองดู ถ้าไม่ลองไม่รู้ใช่ไหม ถ้าใช้แล้วดี ถ้าซื้อเยอะมันก็จะถูก